มาสวัสดีครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องมาเลย เกมนี้นะครับผมโอเคผมได้ดูใน trailer เลยนะครับชื่อ DeathlyStillness นะครับ โอเค ผมเห็นมุมมองแล้วค่อนข้างจะตัวละครและ การยิงนะครับค่อนข้างจะคล้าย Warz มาก ถึงมากที่สุดนะครับแล้วก็ ผมอยากเล่นตัวนี้มากเลย นะครับ เห็นไหมโคตรจะคล้ายโมเดลโคตรจะคล้าย Warz ไงไม่รู้นะ ของผมเล่นเป็นตัวหญิงดีกว่านะครับ นี่ ปืนขอเป็นนี่เลยนะครับ โอเค เฮ้ยมี hard กับ easy ด้วยเกมมันเป็นเกมใหม่นะครับแล้วก็ มันก็เขียนติดตรงนั้นอยู่บอกว่า ต้องพัฒนาเพิ่มนะครับแล้วก็เป็นภาษาจีนด้วยมี production ด้วยนะครับชงอะไรเนี่ย เจียว เชิงเหรอ นะครับไม่รู้เหมือนกันแต่ช่างแม่งเถอะ ดูคุณเห็นโมเดลไหมค่อนข้างเป็น Warz มากเลยแล้วก็ไอ้รถพังๆนี่มันใช่เลยเนี่ยจริงๆนะครับ บอกว่า Kill all area you see นะ ว้าวอุ้ย ภาพค่อนข้างสวยนะครับ หมายถึงตัวละครผมอะ <laughs> เฮ้ยแมปไม่โหลด นั่นไงมาแล้วปัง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  ตายเหี้ย เฮดไม่ใช่ headshot นะ head stuck นะ โอเค เราต้องเคลียร์ตัวไกลๆก่อน มันให้ยิงซอมบี้นะมันเป็นเกมที่กำลังต้องพัฒนาเพิ่มนะครับมันเขียนติดอยู่ข้าง ก่อนเข้าเกมนะเราก็ เล่นพอรู้ว่า เอาดีเอางามนะผม ดูโมเดลรถดิโคตรเหมือนเลย ในความคิดผมนะ วิ่งมาแล้ว เยี่ยม มีไฟฉายไหมเนี่ยอุ๊ยกดตัว E แล้วก็กดตัว Q ได้ด้วย สิบหายแล้ววิ่งมาแล้วเอาวิ่ง เหี้ย เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อะไรวะเดินแล้วอยู่ดีๆศพแม่งดินได้นะครับ ย่องได้ปะ เอ้ย เยี่ยมกดตัว V นะครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยโห เฮ้ยมีพิกแอมโมด้วยเอ้ากดตัวอะไรวะกดตัว F เหรอ มีตัววิ่งขึ้นมาแล้วยัว ก็ยังไม่ตายป่ะตายแล้ว ไหนเปลี่ยนปืนไม่ได้เหรอวะอ๋อมีปืน โอเค ก็ค่อยๆเล่นนะผมเล่นโหมด hard นะ อือฮึโอเค ต้องไล่เคลียร์ทีละบ้านนะเนี่ยแล้วมันยังไงต่อผมก็อยากรู้เหมือนกัน มีแบบบอสไหมบอสใน Warz ป่ะ โอเค อุ้ยเหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไม่เจ้าหญิงกู โอ้ยเจ้าหญิงกูโดนข่วนนะครับแต่ร่างกายไม่เป็นไร <laughs> เฮียเช็คก่อน แล้วไอ้ด้านล่างนี่คืออะไรหลอดเลือดเหรอโอ้เล่นระดับ hard โดนข่วนต้องข่วน โอ้หลอดเลือดด้านล่างครับ ไอ้เหี้ยกระสุนใกล้หมดแล้วแล้วตรงนั้นมีเป็นฝูงครับ โอเค อือฮึ โอเค ยังไม่ไปไหนสักทีครับอยู่ตรงนี้อยู่เลย บ้านนี้เราดูยังวะอ๋อเฮ้ยประตูผลักได้ด้วยโอ้ object มันค่อนข้างดีนะครับ ไหนลองเตะดิเอ้ย ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ เปลี่ยนปืนไม่ได้หรอวะเฮ้ย ปืนทะลุครับ ไอ้เหี้ยเพิ่งสังเกตปืนทะลุครับผม <laughs> ไม่เป็นไรครับเราต้องเรียนรู้กันต่อไปหมายถึงผู้พัฒนานะครับ อือฮึ ประตูมันผลักด้วยแม่งสุดยอด โอเค โอ้ยผมก็ไม่ใช่นักเล่น FPS สักเท่าไหร่แต่เห็นแล้วเกมมันน่าสนใจนะผม เพราะว่ามันมีตัวนี้ด้วย ไปแล้วเอ้ยมาแล้ว อุ้ยเหี้ย อุ้ยอ่า อุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยเลือดกูจะหมดอยู่เลยสัตว์เหลือ14ตัว โอเคนะครับ มา12แล้ว มีเสียงเหยียบหญ้าด้วยสุดยอดนะครับ Early Access นะครับผมไม่ต้องคิดมาก ไม่มีให้เติมเลือดหรือไงวะ มีซ่อนอยู่ด้วยว้าวนะครับ มาดีมาดี โห เหลือ11ตัว เจ้าหญิงผม ไป เสียงมาว่ะ ทีนี้กดวิ่งได้แต่พอเจอซอมบี้มันไม่ให้เราวิ่งครับ อุ้ยเหี้ย เดี๋ยว โอเคเหลือ5ตัวสุดท้ายครับผมแล้วก็เลือดเราก็เหลือนิดเดียวนะครับไม่มีไอเทมเพิ่มเลือดนะเพราะเล่นโหมด hard หรือเปล่านะ เอ้าย่องไม่ได้ โอ้โหเหี้ย กดย่องไม่ได้ครับท่านผู้ชม <laughs> ซึ้งเลย ไม่มีให้นั่งไม่มีให้หมอบนะครับโอเคเขากำลังน่าจะพัฒนาอยู่นะครับเราก็ต้องใจเย็นนิดหน่อยนะครับ โอเค นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยนี่อะไรวะ อ๋อเหลือ3ตัวแล้วมันก็ mark ให้เลยโหตกใจนึกว่าเป็น object นะครับ For more information นะครับ please follow the Bill Bill channel นะครับ โอเค อันนี้คือผู้สร้างนะครับ เกมมัน Early Access อยู่ Complete Congratulations on your screen successful ไอ้เหี้ย งง <laughs> หรือว่านี่มันเป็นชื่อโมเดลอะไม่เป็นไรนะครับเกมก็ Early Access นะครับ โอเค ก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับผมเข้ามายิงอะไรฮาๆนะ เพราะว่าเกมมันกำลังพัฒนานะครับ ก็ฝากไว้นะผม โอเค สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ